ครับ เอาพ่อแม่พี่น้องครับ มาอยู่หน้าๆกันนิดนึงฮะนะครับแดดร่มลมตกละ ก็ อย่างนี้ฮะเดี๋ยวเชิญมาด้านหน้าด้วยกันครับ เดี๋ยวเชิญมาด้านหน้าด้วยกันครับมาอยู่ด้านหน้านะครับพี่น้องที่อยู่ด้านข้างก็มาด้านหน้ากันนะฮะครับ แม่ก็ เป็นภารกิจนะครับสำคัญของพวกเรานะครับในวันนี้กกปสถึงก็กระเจิงครับล่นไม่เป็นท่า ก็นี่แหละครับ ด้วยของพวกเราเองนะครับ วันนี้นะครับเรียนพี่น้องที่อยู่ฟังอยู่ทางบ้าน ให้ท่านรีบเข้ามานิดนึงวันนี้เราจะ ยุติการชุมนุมตอนประมาณ 3 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านรีบเข้ามา วันพรุ่งนี้นะครับสาธิตวงหนองในนะครับจะเอาคนมาปิดล้อมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับประมาณ 8 โมงกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาร่วมกัน นะครับวันนี้ก็กลับไปพักผ่อนเร็วนิดนึงนะครับ 3 ทุ่มก็จะยุติเวทีนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ให้ทุกท่านมาแต่เช้านะครับมาที่นี่แต่เช้าตอนนี้นะครับที่อุดมสุขนะครับก็มีการปะทะกันบ้างประปรายนะครับกลุ่มที่เขาอยู่บริเวณนั้นเขาก็สกัดกัดขวางนะครับกลุ่มกกปสที่บอกว่าจะมาเอาคืนตอนนี้มันไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องครับในขณะนี้กลุ่มบางนาก็มีปะทะกันนะครับตรงกลุ่มรถตู้หน้า ซีคอนสแควร์นะครับก็สกัดพวกมันอยู่ณขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามลายทางมันมามันโดนแน่ฮะ เราก็บอกแล้วเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปดูที่บูสกาย มันบอกว่า นายสุทินเนี่ยนะครับที่มาปิดล้อมนะครับการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะบอกว่าเป็นวีรชนของมัน นะครับมันบอกว่ามันมาทำถูก นะครับคนของอะไรม็อบของรัฐบาลไปปิดกั้นมันนะเอาถามแล้วมึงจะมาทำเหี้ยอะไรครับ มึงจะมาขัดขวางการเลือกตั้งทำหอกอะไรฮะ มึงมาขัดขวางการเลือกตั้งเราก็ต้องไปช่วยเราเป็นสิทธิ์ของเราฮะไม่เกี่ยวกับม็อบไหนทั้งสิ้นนะฮะ เราก็โดยสิทธิเสรีภาพของเราเราก็ไป ถามว่ามันมามันก็พูดหน้าด้านของมันนะครับว่าเราประชาชนบริสุทธิ์ออกไปขัดขวางการเลือกตั้ง บริสุทธิ์บ้านพ่อมึงสิครับ บริสุทธิ์มันจะเอาปืนมาทำไมฮะ เอาระเบิดมาทำไม ปาระเบิดลงมาก่อนแล้วเอาปืนยิงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งฮะ ไอ้คนที่เขามีจิตใจที่ดีงามเขาเห็นว่าพ่อแม่พี่น้องจะเพียงพล้ำเขาก็เลยซัดไป10 เมตรฮะ ปรากฏว่าตายไป1นะครับบาดเจ็บสาหัส4เอา คนของเราบาดเจ็บเล็กน้อย นะครับไม่เป็นไรครับฟกช้ำดำเขียวเป็น โดยประมาณแต่ก็จัดการนะครับวันนี้เนี่ยกกปสเสียขวัญฮะ ข่าววันนี้ของนะครับกกปส ที่ปทุมวันเวทีใหญ่กำลังแถลงการ นะครับเอกนัฏนะครับแถลงการหน้าเคร่งเครียดว่า ถูกกลุ่มเถื่อนดิบถอย นะครับคนเสื้อแดงไปล้อมตีพวกเขา ว่างั้นฮะ ดูความปัญญาอ่อนของแม่นะมันบอกว่ามันทำถูกฮะ มันไปขัดขวางการเลือกตั้งมันบอกว่ามันไปเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนสิทธิบ้าบอคอแตกอะไรของมึง มึงไปขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยนะ แล้วมันก็บอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเป็นม็อบของรัฐบาลไปขัดขวางเอากูไปขัดขวางมึงแล้วทำไม กูต้องขัดขวางอยู่แล้วครับก็มึงมาปิดนะครับมาพูดง่ายๆขัดขวางการเลือกตั้งกูไปกูก็ต้องขัดขวางให้มึงไม่ปฏิบัติสำเร็จอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไป เราทำถูกต้องตามกฎหมาย ผมถามว่ามันก็พยายามวางแผนประกาศพรบฉุกเฉินมาเนี่ยเพื่อวางแผนจะให้คนเสื้อแดงออกมาอย่างนี้กูออกมาตั้งนานแล้วครับกูไม่ต้องรอประกาศไอ้พรกฉุกเฉินเลยฮะ ก็โดยธรรมชาติอยู่แล้วฮะ ผมก็เลยงง ว่าเอ๊ะมันตกลงมันยังไงฮะนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยมีหลายกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเรากลุ่มบางนาเขาก็ไม่ยอมเขาก็ซัดต่อฮะหลังจากเรามูฟกลับมาเขาก็ซัดต่อเขาอีกดอกหนึ่ง ก็นัวเนียนัวเนียกันอยู่แถวนั้นแหละฮะตอนนี้มันรวมกันอยู่ที่โรงแรมนิรันดร์แกรน นิรันดร์แกรนในซอยอุดมสุขนะฮะ ไอ้นั้นนะครับเต็มๆครับพวกนั้นมันเป็นพวกของกบฏชัดเจนฮะนิรันดร์แกรนฮะไม่เป็นไรครับเจ้าของโรงแรมเดี๋ยวก็ถูกยึดทรัพย์ครับนะฮะหลังเสร็จงานนี้มึงเสร็จแน่ฮะ ก็ให้พวกเราสบายใจได้อยู่อย่างหนึ่งว่า นะครับวันนี้สถานการณ์ความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ความตึงเครียดของเราแต่เป็นความตึงเครียดของมันเพราะมันตึงเครียดฮะ มันพาออกไปทุกที่เขาก็ขัดขวางกันทุกที่ฮะ ยกเว้นภาคใต้อย่างเดียวนอกนั้นโดนขัดขวางหมดฮะก็ไม่ได้ราบรื่นโดยเฉพาะที่ศรีเอี่ยมวันนี้เป็นหน้าหนึ่งฮะ เป็นพูดง่ายๆว่า center ของเขาเลยว่าโอ้โหบางนาแม่งเล่นสงอมเลยฮะกกปส.หนีเข้าไปในซอยเขายังนะครับคนที่อยู่ที่บ้านเขายังเอาปลาร้าปลามันนะฮะ เอาง่ายๆฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องว่าถามว่าพวกเราฮึกเหิมไหมฮึกเหิมฮะ ก็ในเมื่อไม่มีใครจัดการมันได้ฮะคือวันนี้เนี่ยมีแค่2จุดฮะ ของกวป.ทั้งคู่ จุดหนึ่งคือสายไหมไอ้นั่นล้อมจับครับผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งมึงต้องมาเลือกตั้งให้ได้ เข็นคอลากคอนมาฮะก็คือเป็นผลงานของผอ.สมศักดิ์กับสอนรัก2คนฮะบล็อกไป ส่วนของเราสมุทรปราการก็นี่แหละครับไปจัดการกับพวกมันเนี่ยมันเหมือนมันมีชะตาอะไรของมันก็ไม่รู้ครับที่อื่นมีเสือกไม่ไปเสือกมาสมุทรปราการไอ้เสือกมาที่บางนาเสือกมาที่วัดศรีเอี่ยมเลยซวยเลยฮะ สุทินเป็นใคร สุทินเป็นแกนนำคปท.นะครับซึ่งเป็นสาย hardcore กะว่าจะเอามายำตรงนี้ครับระดมคนมากันใหญ่เลยฮะสุดท้ายโดนพวกเราตีไปไม่เป็นท่าฮะไอ้นั้นนะถามว่าคนเยอะไหมเยอะฮะแต่มันไม่รู้ชัยภูมิไม่รู้พื้นที่ของเราว่าพื้นที่ของเราตอกซอกซอยเป็นไงก็เอาขนาดที่ว่าตอนมันหนีกลับมันยังกลับไม่เป็นขบวนเลยฮะ เอาง่ายๆฮะ ยังไม่รู้เลยแสดงว่าไม่ใช่คนพื้นที่และไอ้ที่หนักสุดนะครับพ่อแม่พี่น้องไอ้คนที่จับได้ ไอ้คนที่เราจับได้แล้วแจ้งตำรวจปรากฏว่าแม่งพูดภาษาพม่าฮะ ไม่ได้พูดภาษาไทยอะ แสดงว่ามันเอาคนเหล่านี้เนี่ยนะครับมาร่วมม็อบแต่ก็ช่วยไม่ได้ผมบอกแล้วไงว่าพวกเรามีสิทธิ์ที่จะจับกุมส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจเขาก็บอกโอ้ขอบคุณมากที่มาช่วยตำรวจฮะ ตำรวจแกก็หงอยของแกฮะแกบอกว่าแกมีอยู่4คนผมถามว่าตำรวจทำอะไรอยู่ทำไมไม่ดำเนินการจับกุมกับกปส.เขาบอกว่าก็มีอยู่4คนทำไงฮะ คุณหนุ่มจะให้ผมทำไงผมมีอยู่4คนถ้าพี่นั้นพี่ก็มาช่วยผมสิครับเราก็เลยไปช่วยนะครับตำรวจ ก็เท่ากับว่าวันนี้เป็นการจัดการกับม็อบจนมันเสียขวัญอย่างมากฮะ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครไปซัดนะฮะไม่รู้ว่าผู้หวังดีท่านใดนะครับซัดสัก10 เมตรโดนไปสัก5คนเนี่ยนะฮะต้องขอบคุณนะฮะที่ไปช่วยเหลือประชาชนนะ เพราะว่าไอ้ฝ่ายตรงข้าม มันยิงปืนมาก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องมันยิงปืนมาประมาณ5นัดแล้วก็โยนระเบิดลงมา ระเบิดปิงปองระเบิดอะไรของมันนั่นแหละครับโยนลงมาไอ้พวกเราก็พังงะสิครับทีนี้ในช่วงจังหวะนั้นก็สวนเข้าไปฮะไม่รู้ใครสวนผมไม่ได้สวนนะครับเพราะผมไม่พกปืนอะไรสักกระบอกเลยฮะไม่มีเลยพี่น้องของเราไปก็มีแต่ไม้ใช่ไหมฮะ ไม่มีอาวุธปืนกันสักคนเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แม่คนที่สวนเข้าไปนี่ต้องขอบคุณนะฮะผู้กล้าขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งฮะ มันก็บอกว่าคนเสื้อแดงดิบเถื่อนถอย ไปจัดการกับพวกมันพวกมันเป็นพลเมืองดีเป็นคนดีมีมารยาทว่างั้นเถอะไอ้หอกหัก มึงจะมีมารยาทตรงไหน เขาก็เลือกตั้งตามปกติรัฐบาลเขาก็ประกาศคนอื่นก็รับรู้กันมึงเสือกเสลอมาบอกว่าจะมาขัดขวางการเลือกตั้งฮะก็ประเคนตีนให้สิครับจะเหลืออะไรฮะ ใช่ไหมฮะ แหมบางคนเมื่อกี้นี่เจอพี่ชุ้งพี่ชุ้งบอกร่วมกระทืบด้วยฮะ พี่ชุ้งไม่รู้อยู่ไหนฮะ บอกว่าคุณผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะเห็นพวกมันแล้วรู้สึกคันตีนมากกันนะฮะ แม่พวกเราก็ซัดกันสักเป็นการใหญ่เลยนะฮะก็น่วมไปหลายคนฮะน่วมไปหลายคนเมื่อกี้นี่มันประกาศว่าเดี๋ยวมันจะมาจัดการให้ได้มึงมาเลยฮะไม่กลัวฮะ วันนี้เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องการกระทำของสมุทรปราการในวันนี้อย่างที่ผมประกาศไปที่โฟร์ชแนลอย่างที่เราประกาศไปนะครับว่าวันนี้พวกเราไม่ยอมและพวกเราไม่ถอยแล้ววันพรุ่งนี้เป็นไฮไลท์อีกวันหนึ่งฮะไฮไลท์ก็คือวันพรุ่งนี้ไอสาธิตวงหนองในมันจะมาเอง มันจะเอาคนมาประมาณ 2,000 คน เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วยจับหมาเตี้ยกันหน่อยหนึ่งฮะ นะครับ จับตัวบล็อกตัวแม่งเลยนะฮะพรุ่งนี้เอาให้ได้ครับพ่อแม่พี่น้องฮะ เอาให้ได้ครับเอาใส่กระเป๋าเลยฮะครับขอบคุณครับนะก็เพราะฉะนั้นนะครับ แหมมอเตอร์ไซค์สาทรขอบคุณครับนะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับฮะ นี่แหละเราต้องช่วยกันอย่างนี้แหละครับวันนี้เนี่ยมันได้ใจฮะ พอบอกว่าพวกเราไปพอผมข้ามสะพานพี่น้องมาจากไหนไม่รู้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหมดเลยผมเนี่ยอยู่ท้ายขบวนนะพ่อแม่พี่น้องไม่ทันพี่น้องของเราไปอยู่ข้างหน้าหมดแล้วอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอเรากะว่าเราจะอยู่หน้าพี่น้องไปข้างหน้าหมดแล้วมันไม่ทันใจว่าอย่างนั้นฮะกูลุยก่อน ไม่ต้องใจถึงจริงๆฮะอยู่ข้างหน้าเลยฮะไม่ได้กลัวใครเลยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเลยครับ แท็กซี่ประตูน้ำเอาสมทบด้วยฮะแหมต้องอย่างนี้ฮะ ได้ใจครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เนี่ยพวกเรา ไปกันชนิดที่เรียกว่ากูทิ้งงานก่อนน่ะพอเจอสถานการณ์คับขันแล้วเข้าไปเลยเยอะฮะแล้วก็ตามมาสมทบอีกนะฮะตามมาสมทบอีกเยอะแต่ก็เข้าไม่ได้ เพราะอยู่อีกฝั่งหนึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นฝ่ายของตรงข้ามจอดอยู่ผมก็เล็งๆผมก็เลยฮะเจ้าหน้าที่ก็เฮ้ยมันใครว่าแม่งจอดอยู่ข้างๆไอ้จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรา ไอ้เราก็เลยปรากฏว่าเป็นคนของเราครับไปช่วย นะครับก็ไปกระหน่ำมันฮะผมยังไม่ได้ทันสั่งอะไรเลยครับซัดกันเรียบร้อยแล้ว ไม่ทันนะไม่ทันใจ เราก็บอกว่าตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งอะไรพอมันกลับรถมันกำลังคือช่วงที่เราไปถึงเนี่ยกำลังกลับรถเอารถออกพอดี รถขยายเสียงของกลุ่มคปท.กำลังกลับรถออกมาพอดีจังหวะเดียวกันกับเราไปถึงแล้วเราไปยึดข้างหน้าไว้นะครับเป็นทางเลี้ยวแล้วก็ไปยึดเอาไว้ตรงนั้นนะครับมันก็ออกไม่ได้ ทีนี้มันออกไม่ได้ ไอ้คนที่ตามมันก็ไม่รู้เส้นทางอย่างที่ผมบอกพอไม่รู้เส้นทางมันก็ไปไม่เป็น พอไปไม่เป็นเราก็ล้อมได้เลยสบายๆฮะ วันนี้เนี่ยความแข็งแกร่งของพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยผมต้องขอบคุณมากฮะคือระดมมาช่วยกันแบบนี้วันนี้ชัยชนะ2จุดนี้ครับมันทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็วันนี้ เราต้องบอกกันก่อนนะครับว่า วันนี้วันหนึ่งแล้วก็ขอกำลังวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันพรุ่งนี้พี่ๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ อ๋อครับแท็กซี่แท็กซี่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนครับป้าบัวครับขอบคุณครับฮะ ป้าบัวนี่อยู่ไกลนะครับอยู่สาขาฮะ ครับมาถึงนี่ฮะครับนี่ก็มาทุกวันไกลขนาดไหนกูก็มาต้องขอบคุณนะครับพี่น้องของเราด้วยใจจริงๆช่วยกันนะพอมีอะไรเสร็จก็มากูมาลุยก่อน นะครับ แต่ว่าถามว่าสถานะตอนนี้เนี่ยกกปส.ไปเป็นไหมครับวันนี้ปันไปไม่เป็น มันเสียรังวัดอย่างมากนะครับที่มีคนออกมาต่อต้านมันไม่คิดว่าจะมี โดยเฉพาะไอ้เอ๋อนะครับครับ ครับพี่กาญจนาครับขอบคุณครับพี่กาญจนานะครับ ไอ้เอ๋อมันขอความร่วมมือไปยังผู้อำนวยการเขตหากมีกกปส.ไปปิดที่ทำการเลือกตั้งที่ใดก็แล้วแต่ให้ยุติการเลือกตั้งทันทีฮะ ดูแม่งเป็นฮะไอ้เหี้ยเอ๋อฮะหนังสือมันออกมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไอ้เอ๋อแม่งโดน เดี๋ยวโดนต่อแน่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้ภายในคืนนี้เขาจะจับไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณให้ได้ครับ ครับขอบคุณครับ คนโคราชนะฮะ คืนนี้เขาจะจับสุเทพเทือกสุบรรณ ทีนี้ไอ้ทางฝั่งกกปสนะครับมันบอกว่ามันจะมาเอาคืน ทีนี้มันอ่านแผนอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องมันบอกว่าเราเนี่ยแผนหลอกล่อมันออกมา มันจะต้องปกป้องไอ้สุเทพเทือกสุบรรณคนเดียวเท่านั้นตอนนี้มันก็เลยไม่กล้าออกมาฮะ มันบอกว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเตรียมแผนแล้วที่จะล้อมจับสุเทพเทือกสุบรรณเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้ามาคุ้มครองไอ้สุเทพเทือกสุบรรณด้วยกันมันก็ไปรวมที่นั่นหมดกาดทุกคนที่มาจากไหนไปรวมอยู่ที่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณหมดฮะมันก็เลยไม่กล้าออกมาฮะ แต่ส่วนที่ออกมาที่อยู่แถวอุดมสุขแถวอะไรฮะมันก็คือนักเลงกระจอกทั้งนั้นนะฮะไอ้พวกปัญญาอ่อนถามว่ากล้ามาลุยไหมฮะไม่ลุยพอตายคนหนึ่งแม่งเสียขวัญเลยครับไม่กล้าลุยฮะไม่ใช่ว่ามันจะกล้าลุยนะครับมันไม่กล้าลุย ถ้ามันลุยป่านนี้มันมาหมดแล้วครับ ที่รวมกันอยู่ประมาณสัก100 คน ไอ้100 คนนี่ก็ไปเกณฑ์มานะไปจ้างมานะครับหัวละ1,000 2,000นะเพื่อที่จะเอามาลุยไอ้พวกนั้นมันขี้ขลาดตาขาวอยู่แล้วมันจะกล้ามาเหรอครับมันไม่ใช่แบบพวกเรากูอาสามาเองฮะ ถูกไหมฮะพวกเราอาสามาเองแต่นั้นเลยต้องจ้าง เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เนี่ย พลังของพวกเรามีแล้วกำลังของพวกเรามีแล้วแต่ขอวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับให้คนที่ฟังอยู่ทางบ้านขณะนี้ให้พี่น้องอยู่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมาร่วมกันตั้งแต่เช้า วันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันแสดงสัญลักษณ์ถ้าพรุ่งนี้นะครับสมุทรปราการสามารถจัดการไล่มันไปอีกรอบหนึ่งได้ชนะเห็นเห็นครับพ่อแม่พี่น้องมันจะเสียขวัญทั้งหมดเลยฮะ ไม่งั้นไอ้สาธิตมันไม่มาเองหรอกครับไอ้สาธิตเนี่ยมันมีกองกำลังของมัน 2,000 คน ที่มันจะเอามาปิดล้อมศาลากลางจังหวัดพรุ่งนี้แล้วก็มาปิดกุญแจนะครับประกาศชัดเจนว่ามาแน่นอนครับโดยเฉพาะศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะครับ ก็พี่น้องให้ทุกคนนะครับให้เตรียมความพร้อมนะครับให้เตรียมความพร้อมอย่างดีเตรียมความพร้อมว่าถ้ามีอะไรป้องกันตัวก็เอามานะครับโดยเฉพาะพี่ๆท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายวันนี้ผมขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณครับ แดงนครพนมนะครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่มาร่วมกันทุกคนนะได้ใจจริงๆวันนี้ฮะคือไปอยู่ตรงไหนก็มากันนะครับนี่มามากกว่านี้นะครับบางคนก็แวะไปเสร็จพอเสร็จภารกิจก็กลับบ้านกันเลยนะครับพวกเราก็มารวมที่นี่ ก็เป็นที่พูดง่ายๆว่าถามว่าได้ใจมันโคตรได้ใจฮะนี่พลังฮะ ผมบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยทำกันทั้งประเทศแบบนี้นะกกปสแม่งตายห่าเลยฮะจริงๆฮะ ไอเราเนี่ยไม่ได้เตรียมการไว้ เราไม่ได้เตรียมการไว้ว่ามันจะเกิดแบบนี้แต่พวกเราในฐานะพื้นที่ใกล้เคียงเราก็ไปบางคนบอกเฮ้ยมาสมุทรปราการทำไมไปช่วยบางนาวะทำไมไม่ให้บางนาจัดการเองไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงตรงไหนก็เป็นเสื้อแดงทั้งหมดฮะเป็นพวกเดียวกันทั้งหมดครับแยกแยะไม่ได้ฮะ สอนรักประสานมาที่ผมบอกว่าพี่หนุ่มถ้าเสร็จภารกิจจากสมุทรปราการไปช่วยที่สายไหมหน่อยแต่เผอิญจัดการได้เรียบร้อยก็เลยไม่ต้องไปฮะนะครับอันนี้แหละครับความร่วมไม้ร่วมมือเราต่างถ่ายเทไปช่วยกันซึ่งกันและกันถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะครับพ่อแม่พี่น้องกกปสไม่มีทางเกิดแล้วพวกเราปฏิบัติแบบนี้นะครับทุกพื้นที่ เราอย่าไปยอมเราอย่าไปกลัวเพราะสิ่งที่เราทำเราทำถูกต้องเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราไปลุกลานเขาหรือเปล่า เราไม่ได้ลุกลานนะครับพ่อแม่พี่น้องกฎหมายให้เราปกป้องนะครับประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราก็ทำหน้าที่ของเราฮะไม่ได้ขาดตกบกพร่องถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเพราะฉะนั้นตำรวจ ก็จับเราไม่ได้ ตำรวจต้องจับฝ่ายนู้นฝ่ายเดียวเท่านั้นครับเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับพ่อแม่พี่น้องวันพรุ่งนี้จะเข้มงวดนิดนึงเรื่องการตรวจ นะครับแล้วก็วันนี้ด้วยนะฮะเรื่องการตรวจอาวุธเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมประสานไปให้เขาช่วยมาสกรีน หน่อยนะครับอาจจะมีการตรวจค้นกระเป๋าอะไรกันบ้างนะครับพี่น้องก็ได้โปรดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับที่อยู่ทางบ้านที่จะเข้ามาร่วมเพราะวันนี้เนี่ยนะครับ ผู้กำกับท่านก็เป็นห่วงพี่น้องของเราที่อยู่ที่นี่ว่าเดี๋ยวกลัวนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกลัวมือที่3หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะตรวจค้นกันอย่างเข้มงวดนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นศาลากลางในคืนนี้นะครับจะอยู่ถึง3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มเดี๋ยวเราก็จะปิดทำการก่อนเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องไปพักผ่อนเต็มที่แล้วเราก็มารวมกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับตี 5 6 โมงเช้าเราก็มาที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการถ้าใครจะมาหุงต้มอะไรกินกันที่นี่ก็ไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นมาได้เลยนะฮะนะครับสำหรับผู้ที่จะเอาอะไรมากินมาทานกันนะครับก็เอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่กรณ์นะครับขึ้นมาพูดกันผมก็จะอยู่หลังเวทีนะครับเดี๋ยวกำลังนักปราศัยกำลังทยอยกันเข้ามานะครับเพราะวันนี้เวลาเราน้อยผมประสานไปหมดแล้วฮะเชิญพี่กรณ์ครับ นะฮะพี่กรณ์ลำลูกกานะครับ